บอสไฟท์ Phoenix ตัวนี้นะครับผมใน Final เจ็ด Rebirth ภาคใหม่เนี่ยมีอะไรที่เราเรียนรู้เรื่องระบบเกมจากบอสไฟท์ตัวนี้ได้บ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดู gameplay กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู detail ดูรายละเอียดกัน
手を貸せ。助かった。聞くぞ。
ここから。
続け。
はーい。から行くよ。
徐々に削るおまけだ。
飛んでけ。そこ、それ、まだまだ。
頼む。
届ける。今行く。
決まったな。
私の本気。
狙う。合わせろ。
任せて。当てる。やっ。
さあ、かける。落ち着いていけ。
さあ、チャンスだよ。そこ、頼りにしてる。
俺が出る。続けていくぞ。
決めきるよ。飛んでけ。
攻めるぞ。
それ。クラウド、私も
任せろ。
手伝う。吹雪いて。おまけ。いい調子。
บอส Phoenix เนี่ยมันคือให้เราจัดการตัวลูกน้องหรือว่าไอ้ตัวกลมๆที่มันโผล่มารอบตัวเขาให้หมดก่อนนะครับเขาถึงจะ pressure และเราถึงจะ stagger แล้วก็ทำ damage เขาได้นั่นเองนะครับถ้าเกิดเราปล่อยให้เขา เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะใช้ท่า Flame of Rebirth แล้วเราจะโดน damage ทั้งปาร์ตี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจัดการเขาให้ได้ในการ stagger เพียงครั้งเดียวนะฮะ วิธีการทำ damage นะครับก็คือว่าเราจะใช้เป็นทิฟ้านะครับเพื่อปั่นเปอร์เซ็นต์ stagger ให้สูงขึ้นไปจากท่าของเธอนะครับเพื่อการเก็บ Unbridled Strength ให้ได้ สอง รอบสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทีฟ้าเนี่ยเวลาเรากด Unbridled Strength นะครับก็คือว่ามันจะเป็นการเก็บ stack ของตัวละครเอาไว้นะครับแล้วก็ท่าสามเหลี่ยมของเธอเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นท่าใหม่ครับเช่น Rise and Fall แล้วก็เอาท่าไหล่กระแทกแบบนี้ซึ่งท่าสองท่าเนี่ยมันเอาไว้ใช้ตอนศัตรูมัน stagger หรือว่าล้มลงไปแล้วนะครับจะทำให้เปอร์เซ็นต์ stagger เนี่ยมันสูงขึ้นแล้วเราก็จะทำ damage ตอนศัตรูมันล้มลงได้แรงขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้ท่าคู่ของคลาวกับทีฟ้าท่าคู่ของคู่นี้มันจะทำให้ศัตรูนะครับมัน stagger ได้นานขึ้นจะเห็นว่าหลอดอ่า stagger เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาอีกทำให้เรามีเวลาในการทำ damage ได้นานขึ้นนะครับส่วน damage มาจากไหน damage มาจากเอลิสนะครับผมที่มีเวทบิสก้าขั้นสามแล้วก็ยืนบน Arcane Ward ทำให้ใช้เวทมนต์ได้สองรอบนั่นเองครับก็คือทีเดียวตายแน่นอน เพราะงั้นระหว่างการต่อสู้นะครับ เราต้องใช้ เอ ที บี ของคลาวแล้วก็ทีฟ่านะครับผมเพื่อที่จะเก็บท่าคู่ของทั้งสองคนให้ได้ สาม ขีดนะครับคลาวเนี่ยเราจะใช้ท่า เอ ที บี ไปกับการโจมตีนะครับผมหรือว่า Stagger Boss นะครับ ส่วนทีฟ่าเนี่ยทุกครั้งที่มี เอ ที บี อ่ะเราจะทำการกด Unbridled Strength เก็บไว้นะครับผมเพื่อให้เธอใช้ท่า Rise and Fall นะครับแล้วก็ Impact Strike ได้ตอนที่ Boss Stagger นะฮะคลิปที่แล้วผมลืมบอกไปนะครับว่าคลาวเนี่ยให้เรากดกลิ้งและกดปุ่มฟันค้างไว้นะครับเขาจะพุ่งขึ้นไปทำ Air Combo ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะกลิ้งอีก แล้วก็กดฟันค้างอีกเพื่อที่จะพุ่งตาม monster ต่อได้เหมือนกันนะครับผม จุดสำคัญของการฆ่าบอส Phoenix นะครับก็คือการฆ่าพวกลูกน้องเนี่ยให้ได้แบบเร็วๆนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนหรือว่าวิธีการฆ่าที่มันแตกต่างกันหมดเลย base ตัวแรกคือเจ้าแฟลนตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราลองส่องดูเนี่ยเราจะเห็นว่าแฟลนตัวนี้นะครับมันแพ้การโจมตีแบบเวทมนต์นะครับ แล้วก็เป็นแพ้ธาตุไฟด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดเราใช้อ่าอย่างเช่น Spell Blade ก็ได้ผมว่า Spell Blade ของคลาวกับอลิสเนี่ยมันเป็นการโจมตีแบบเวทมนต์นะครับก็ทีเดียวตายได้เลย หรือว่าจะใช้เป็นคลาวนะครับผมแล้วก็ติด Elemental กับไฟหรือว่าไฟไอซ์ก็ได้นะผมถ้ากลิ้งฟันของคลาวเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังไป ซึ่งการโจมตีแบบนี้เป็นการโจมตีแบบเวทมนต์นะครับผมซึ่งทำ damage ได้ดีมากๆครับก็ลองไปดูนะ ทีนี้หลังจากฆ่าแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดเอริสเนี่ยมี เอ ที บี เหลือๆนะครับก็อาจจะกางเป็น Arcane Ward รอไว้เลยก็ได้นะครับผมแต่ว่า Arcane Ward อ่ะมันมีระยะเวลาจำกัดนะถ้าไม่มั่นใจว่าเราจะใช้แบบได้เร็วๆนะครับผมหรือว่าจะจัดการบอสเร็วๆเนี่ยอย่าเพิ่งกางตอนนี้ดีกว่านะครับเอาไว้กางตอนก่อนบอสจะ stagger ก็ได้นะครับผม trick อีกอย่างคือเจ้า Phoenix เนี่ยนะครับมันติดพิษได้นะครับผมก็ลองส่องดูนะจะเห็นว่ามันแพ้หรือว่ามันมีการต้านทานธาตุพิษเนี่ยที่ต่ำนะครับผมก็ใช้ Bio ไปทีนี้ Bio เนี่ยมันทับกันได้นะครับ Bio ครั้งแรกเนี่ยจะโดน damage ยี่สิบแปด ต่อวินาทีนะครับส่วน Bio ครั้งที่สองเนี่ยพอใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะโดน damage ได้แรงขึ้นก็คือจะเป็น สามสิบหก damage ต่อวิแทนนะครับผมอ่าเป็นไง ส่วนการ parry การโจมตีนะครับอย่าลืมว่าเรามี Materia Precision อันนี้อยู่นะครับผมก็เอาไว้ใช้แล้วเราจะกด parry หรือว่าอะไรจังหวะมันจะง่ายขึ้นนะครับใส่กับ เอ ไอ ก็ได้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่าใส่กับ เอ ไอ เนี่ยมันจะแบบ parry แม่นขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตัวที่สองคือเจ้าบอมตัวนี้นะครับบอมตัวนี้เนี่ยเราต้องหาจังหวะเวลาเขาพ่นไฟหรือว่าโจมตีเรานะครับแล้วก็ใช้การโจมตีแบบที่มันเคลือบธาตุน้ำแข็งหรือว่าเวทน้ำแข็งใส่เขานะเขาจะ stagger ซึ่ง ปกติแล้วคลาวใส่ Elemental Ice อะไรแบบนี้ก็ตีเขา stagger ได้ทันทีนะครับหรือว่าจะใช้เป็น Power Creep นะครับเป็นท่าลิงก์ระหว่างคลาวกับทีฟ้าก็ฟันทีเดียว damage หนักหน่วงเหมือนกันครับ ที่ สาม คือเจ้าถึกตัวนี้นะครับ เวลามันยกแขนขึ้นมาป้องกันเนี่ย เราต้องใช้การโจมตีแบบพวกกายภาพอย่างเช่น Braver หรือว่าใช้ท่าชกของทิฟ้าก็ได้นะครับ ไอ้ท่าใหม่อ่ะ เออ จะทำให้การ์ดเขาแตกนะครับ แล้วเขาก็จะ pressure ได้เองครับ แต่ว่าในที่นี้เราจะขี้โกงในการใช้ Spell Blade นะครับผม เนื่องจากว่าเราต้องการเก็บ เอ ที บี เพื่อใช้บิสตาก้านะครับ ไอ้เจ้าบิสตาก้าเนี่ยภาคนี้ใช้ เอ ที บี สอง หลอดเลยนะครับ ก็ใช้ Spell Blade เก็บ เอ ที บี ให้มันพร้อมไว้ก่อนส่วนบิสตาก้ามาจากไหนนะครับ มาจากการที่เอริสผมเนี่ยใส่ Materia Ice Level สอง นะครับ แล้วก็ผูกกับ Materia Level Up เข้าไปเนี่ยทำให้บิสซาของเราเนี่ยจาก Level สอง กลายเป็น Level สาม หรือว่าบิสตาก้านั่นเองครับ พอฆ่าเสร็จบอสก็จะ pressure นะครับ เราก็จะใช้ทิฟ้ากับคลาวเนี่ย focus strike อะไรไป หรือว่าใช้เวทน้ำแข็งก็ได้นะครับ หรือใครที่แบบว่า เอ ที บี ยังไม่พร้อมนะครับ เอริสยังไม่มี เอ ที บี สองหลอด ทิฟ้ายัง Unbridled Strength ไม่เต็มเนี่ย จังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่เราควรจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อน ผมก็จะ stagger บอสเลย แล้วก็จะสลับมาที่ทิฟ้าใช้ท่าสามเหลี่ยมของเธอนะครับ เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ stagger ให้เราทำ damage ได้แรงขึ้น จากนั้นเราก็ใช้ท่าคู่ของคลาวกับทิฟ้านะครับ แล้วก็จะสลับมาที่เอริสนะครับผมที่ยืนบน Arcane Ward ใช้ท่าบิสก้าเลย เราก็จะใช้บิสก้าได้ สอง ลูกนะครับผม แล้วก็มีระยะเวลามากพอที่เราจะโดนทั้ง สองฮิต เนื่องจากว่าท่าคู่ของไอทิฟ้ากับคลาวเนี่ยมันยืดเวลาให้นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆนะไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ แต่หลักการก็คือว่าเออเราควรที่จะมีท่าคู่ให้พร้อมก่อนนะครับผม แล้วก็ เอ ที บี ให้พร้อมก่อนที่บอสเนี่ยมันจะ stagger นะครับ หรือว่าถ้าเกิดพลาดนะครับผมจบไม่ได้ครั้งเดียวเนี่ยก็ไปเฟสสองต่อก็ได้นะครับ เล่นเหมือนเดิมเลยฆ่า monster แล้วก็อ่า stagger pressure damage อะไรแบบนี้ปกติได้เลยนะครับ พวกไอเทมสวมใส่เนี่ยไม่ต้องลอกผมนะครับ หลักๆเนี่ยให้เราไปเน้นพวกเวทเพิ่มพลัง เช่นเคียวผูกกับ Magnify จะได้แบบอ่า heal หมู่ได้ หรือว่าใส่เป็นจักระหรือว่า Prayer materia สีม่วงเพิ่ม เอช พี เอ็ม พี ต่างๆได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ First Strike นะครับผม อันนี้สำคัญมากครับสรุปเราได้อะไรจาก boss fight ตัวนี้บ้างนะครับผมก็คือ หนึ่งเลยส่องศัตรูเถอะ เพราะว่าเงื่อนไขการแพ้ชนะหรือว่าการ pressure กดดันอะไรแบบนี้ครับ การแพ้ธาตุการแพ้เวทกายภาพอะไรแบบนี้มันมีเยอะกว่าภาคที่แล้วเยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นส่องแล้วก็อ่านดูก่อนดีกว่าว่ามันแพ้อะไรนะครับ อย่างที่สองเลยคือท่าคู่อีกแล้วครับผมท่าคู่ของคลาวกับทิฟ้าอันนี้เรียกได้ว่าโกงมากๆเลยนะครับการยืดระยะเวลา stagger เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากๆ
決まったな。
อย่างที่ สาม คือ materia ใหม่นะครับผม Fire and Ice กับไอ้นะ Wind กับ Thunder เนี่ยนะครับมันสามารถใช้ผูกกับ Elemental ได้เลยนะครับ โดยตีชนะธาตุทั้งคู่เลยไม่สนว่าจะเป็นไฟหรือว่าน้ำแข็ง อันนี้ก็คือขี้โกงเหมือนกันนะ อย่างที่ สี่ คือ Synergy Skill ของตัวละครนะครับ อย่างเช่นคลาวกับแอริสเนี่ยเวลาลิงก์กันแล้วจะเป็น Spell Blade ทางเวทมนต์นะครับผมคลาวกับทิฟ้าจะเป็นกายภาพนะครับผมคลาวกับแบเรตเป็น กายภาพคลาวกับเลสเทอร์ทีนเป็นเวทมนต์อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าคู่มันยังแบ่งประเภทกายภาพเวทมนต์อีก ก็ต้องใช้ให้เหมาะกับศัตรูแต่ละตัวด้วยครับผม สุดท้ายคือคลาวเล่นสนุกมากครับผมและเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ แล้วก็มีเรียกได้ว่ากิมมิคต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังทีหลังนะว่าตัวละครตัวนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ รอติดตามชมได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทริคของการฆ่า Phoenix นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ